สวัสดีครับ วันนี้ก็มีกับผม IDOL Boyza ครับ Boyza ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่จามจุรีนะครับ ก็วันนี้จะไปสถานที่หนึ่งที่คนเขาถ่ายรูปกันเยอะมากเลย นั่นก็คือสะพานเขียวนะครับ ซึ่งมันอยู่ติดกับสวนลุมเลย แต่ว่าไปสวนลุมมาหลายรอบ ก็ไม่รู้ว่าอยู่ติดกับสวนลุม ก็เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับ ที่สะพานเขียวอยู่ตรงประตูด้านหลังสวนลุมครับ ตอนนี้ก็มาถึงสวนลุมแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเดินตรงจากทางหน้าประตูตรงไปเรื่อยๆ แล้วไปออกตรงประตูหลังสวนลุมนะครับ พอที่ดูใน YouTube กับ Google มันบอกว่าออกประตูด้านหลังแล้วก็เดินเลี้ยวตรงไปอีกนิดนึงถึงจะถึงสะพานเขียวนะครับ ก็เริ่มเดินตั้งแต่ตรงหน้าประตูเลยนะ เดินตรงไปเรื่อยๆ แล้วมันจะมีประตูด้านหลังสวนลุม แต่คนที่ไม่เคยมาก็อาจจะไม่รู้ว่าประตูด้านหลังสวนลุมมันอยู่ตรงไหน แต่พอดีผมมาสวนลุมบ่อยแล้ว แต่สะพานเขียวอะยังไม่เคยไป นี่ก็คือจะไปครั้งแรกเลย ก็เดี๋ยวเดินตรงไปเรื่อยๆเลยนะ นี่ ตรงไปทางเส้นนี้ตรงไปเรื่อยๆ ถ้ามองจากด้านหลังก็คือตรงจากประตูเข้ามาเลยนะ นี่นะครับ พอตรงมาเรื่อยๆ แล้วก็จะมาถึงทางเลี้ยวก็มาเลี้ยวตรงนี้นะครับ มันจะเห็นตรงสนามเด็กเล่น แล้วก็เดินตรงเลี้ยวไปตรงแถวๆสนามเด็กเล่นเลย พอเดินมาถึงทางเลี้ยวตรงนี้แล้วก็เลี้ยวไปด้านนี้เลยนะครับ เลี้ยวไปตรงเส้นนี้ ก็เดินมาได้ประมาณครึ่งหนึ่งของสวนลุมแล้ว เดี๋ยวต้องเดินไปอีกแป๊บหนึ่งก็น่าจะถึงประตูหลังตรงสวนลุมแล้วครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงตรงประตูหลังสวนลุมแล้วนะ เดินไปอีกแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว นี่นะครับ มาถึงตรงประตูหลังสวนลุมแล้วครับ ก็ต้องเดินออกทางด้านนี้นะครับ ทางที่มีโรงเรียนสวนลุมพินีอยู่ครับ พอเดินออกไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายออกไปเลยนะครับ แล้วก็เดินตรงไปสักพัก ถึงจะถึงตรงสะพานเขียว อันนี้ก็เลี้ยวออกมาจากทางด้านซ้ายของสวนลุมแล้วนะครับ ก็เดินออกมาแป๊บเดียวเอง เหมือนจะเห็นสะพานเขียวแล้วนะ ก็คืออยู่ใกล้กับประตูหลังของทางสวนลุมมาก แต่ถ้าเดินจากประตูหน้าแล้วอ้อมมาก็จะแบบไกลอยู่พอสมควรเลย และแล้วในที่สุดเราก็มาถึงตรงทางขึ้นสะพานเขียวแล้วนะครับ ก็นี่เลย ทางขึ้นตรงสะพานเขียวนะครับ เห็นเขาบอกว่ามันเป็นทางสะพานระหว่างตรงสวนลุม แล้วก็เดินไปจนถึงสวนเบญจกิติได้เลย ซึ่งก็กว่าจะเดินไปถึงสวนเบญก็น่าจะหลายโลอยู่นะ ข้างบนเห็นดูมีคนมาถ่ายรูปก็คือแบบสวยมาก แล้วก็คือแบบพวกเพื่อนบางคนแล้วก็พวกคนที่ติดตามใน IG ในเฟซอะไรเงี้ยมาถ่ายรูปกันก็คือสวยมาก มาตอนเวลาเย็นๆก็ดีหน่อยนะไม่ค่อยมีคน จะได้แบบเดินเปิดแมสได้ เพราะถ้ามีคนเยอะก็ต้องปิดแมส อีกทางลงบันไดนี่คือแบบ ให้ feel เหมือนแบบอยู่แบบญี่ปุ่นมาก คือแบบญี่ปุ่นจริงๆนะ มันมีกรงเหล็กแล้วก็มีสะพานเป็นแบบตรงเป็นสีเขียวนะ เหมือนมากเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบข้าง เนี่ย นึกว่าเหมือนเดินอยู่ตรงญี่ปุ่นเลยนะเนี่ย คือแบบให้ feeling แบบเหมือนอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นมากอะ ดูดิ แล้วมันก็แบบ ยาวไปเรื่อยๆเลยนะ เดี๋ยวก็เดินไปถึงสวนเบญเลยแล้วกัน ว่าจะไกลสักแค่ไหนนะครับ ดูเสาเหล็กตรงนี้ ยิ่งเหมือนญี่ปุ่นเข้าไปใหญ่ ดูความสูงของเสาไฟฟ้าครับ ด้านข้างก็มีแบบ บ้านเต็มไปหมดเลย ข้างๆสะพาน โหให้ feel ดูแบบว่าวินเทจวินเทจหน่อยๆนะเนี่ย แม่งสวยมากเลยอะ คือแบบแล้วสะพานแม่งแบบคือยาวมาก ข้างบนดูต้นไม้นี่ดิ โอ้โห คือแบบต้องเขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวว่าจ้างช่างภาพมาถ่ายหน่อยดีกว่า น่าจะถ่ายได้มุมแบบสวยๆดีๆหลายที่เลย ตรงนี้ก็มีบันไดทางลงนะ ลงไปด้านล่างได้ ตรงนี้ก็เป็นเนินสะพานทางขึ้นนะ ก็มีคนถ่ายรูปบ้างนิดหน่อย เพราะตอนนี้ที่มาก็เย็นแล้ว 5 โมงกว่าแล้ว เดินลงจากเนินมาแล้วนะ ก็เป็นเนินสะพานให้เดินขึ้นมานิดนึง ดูท่าจะเดินแบบอีกไกลกว่าจะถึง มีคนเล่นสเก็ตด้วยนะ ก็นี่มาถ่ายคลิปคนเดียวก็ ว่าเดี๋ยวถ่ายรูปเก็บไว้ให้ดูหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวเอารูปที่ถ่ายไว้ทั้งหมดให้ดูตอนท้ายคลิปแล้วกันนะทุกคน ก็ไม่รู้จะถ่ายตรงไหนแล้วบ้างเพราะว่าขาตั้งกล้องที่เอามา มันก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ ไม่ใช่ขาตั้งกล้องหรอกมันเป็นไม้เซลฟี่มากกว่า แต่ยืดได้สูงไม่มากเท่าไหร่ ก็ตรงไหนถ้ามีที่วางให้ถ่ายสูงๆก็อาจจะได้ถ่ายบ้างแต่คงถ่ายไม่หมด
그대 눈을 볼 때면
ดูแล้วรอบนี้นะ จะแบบ ได้รูปกลับไปน้อยหน่อยนะ เพราะว่าแบบ ขาตั้งกล้องแม่งสั้นไป จะถ่ายให้เห็นทั้งตัวก็ถ่ายไม่ค่อยได้ นอกจากตรงไหนมันมีแบบที่สูงๆให้ตั้งขากล้องได้อะ ก็นั่นแหละ ถึงจะถ่ายรูปให้ดูได้ นี่ก็เต็มที่ก็จะได้สักประมาณ10ภาพได้มั้ง มาที่นี่ก็ ถือว่าเป็นถ่ายคลิป Vlog YouTube ไปแล้วกันเนาะ คลิปนี้ เพราะจริงๆก็พามาเพื่อจะพามาดูสะพานเขียวอยู่แล้ว มีสะพานให้เดินขึ้นอยู่แล้ว รอบนี้ชันกว่าเดิมสูงกว่าเดิมด้วย ขึ้นมาแบบว่าสูงตรงแบบว่า เกินพื้นถนนขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดินขึ้นมา สูงปะ ก็เมื่อกี้นะครับ บอกว่ามีตรงทางรถไฟด้านล่างใต้สะพานเขียวที่จะพามาดูก็ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก็เดินลงไปเลยข้างล่าง นี่นะครับ เดินลงไปด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นทางรถไฟให้ถ่ายรูป ซึ่งก็เห็นมีแบบ ผู้หญิงแบบผู้ชายมาถ่ายรูปเยอะแยะกันเต็มหมดเลย ซึ่งภาพที่ได้ออกมาก็สวยนะ ข้างล่างเนี่ยนะ ตรง ข้างล่างใต้สะพานเลย ก็เนี่ย ถึงรางรถไฟแล้วข้างล่าง ซึ่งไม่แน่ใจว่ายังใช้อยู่หรือเปล่านะรางรถไฟนี้ แต่ดูจากลักษณะน่าจะไม่ใช้แล้วแหละ เพราะมันก็เก่าอยู่พอสมควร เนี่ยรางรถไฟด้านล่างเนี่ย ถ่ายออกมาแล้วได้ feel แบบว่า feel สวยมากเลยนะ ก็แบบเสียดายอยากถ่ายภาพเหมือนกันนะ แต่มันต้องมีคนถ่ายให้ว่ะเพราะว่าแบบมีคนเดินเยอะไปหมดเลย สวนกันไปสวนกันมา เดินลงมาจากสะพานด้านบนเมื่อกี้ก็คือโคตรสูงเลยดูดิ มีตั้ง3ชั้นเป็นขั้นเลย สูงมากเลย ก็ต้องถ่ายเปิดแมสปิดแมสอยู่อย่างเงี้ยครับ ตรงที่เปิดแมสก็คือจะตรงที่แบบว่าไม่ค่อยมีคนเลย หรือไม่มีคนเลยก็ได้นะครับ เพราะจะได้ปลอดภัยกับตัวเองด้วย ส่วนตรงไหนที่ผมปิดแมสก็คือแบบว่าคนพอจะเดินเยอะก็เลยต้องปิด ตรงนี้ที่ผมพูดอยู่ก็ ไม่มีใครเลยนะครับ นอกจากผม ก็เลยเปิดแมส เพราะว่าถ่ายคลิปถ้าปิดแมสมันก็แบบคนดูก็แบบดูไม่รู้เรื่องนะ เพราะไม่เห็นปากเวลาพูด เดินไปเรื่อยๆ คือแบบแม่งเป็นแบบสะพานที่ยาวมากเลย อยู่ในกรุงเทพมายังไม่เคยเห็นสะพานไหนแม่งยาวขนาดนี้มาก่อนเลย ทำไว้ดีมาก เหมาะแก่การเล่นแบบสเก็ตบอร์ด โรลเลอร์เบลด แล้วก็ surfboard longboard มาก แล้วก็เหมาะกับการถ่ายรูปเป็นอย่างยิ่ง ก็คลิปวันนี้อาจจะไม่ค่อยมีภาพเบื้องหลังภาพนิ่งให้ดูสักเท่าไหร่นะครับ บอกว่า10ภาพเผลอๆได้แค่5-6ภาพเองมั้งเนี่ย เพราะว่าแบบฟ้าก็เริ่มมืดแล้ว ถ่ายแสงไม่มีก็ภาพออกมาไม่สวย เมื่อกี้ก็ถ่ายไปแล้ว5-6ภาพ ตรงนี้แม่งเหมาะกับการเล่นเซิร์ฟสเก็ต snakeboard longboard มากเลยอะ วิ่งทางนี่แบบฉิวเลย ปั่นจักรยานก็อาจจะได้นะ แต่ว่าต้องคันไม่ใหญ่มาก จะได้ไม่เกะกะคนที่เขาวิ่งออกกำลังกายกัน นี่ตั้งแต่เดินมาก็คนวิ่งออกกำลังกายกันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย และแล้วก็มาถึงสวนเบญจได้ครับ ก็เดินมาไม่ไกลมากนะ ประมาณ 20 นาที หรือไม่ก็ครึ่งชั่วโมง ไม่ได้ดูเวลาประมาณนั้นแหละ 20 นาทีหรือไม่ก็ครึ่งชั่วโมง ก็ มาถึง ตรงสวนเบญแล้วนะ ก็ไหนๆก็เดินมาถึงสวนเบญแล้วก็เข้ามาในสวนเบญหน่อยแล้วกันเนาะ เหมือนจะแบบเคยมาครั้งหนึ่งแล้วตอนเด็ก แต่ว่าจำไม่ได้เพราะมันเด็กมาก นี่ก็น่าจะเป็นครั้งที่2ที่มาสวนเบญเลยมั้ง เพราะปกติไปก็ไปหลายสวนอยู่นะ แต่สวนเบญ อะไรนะจักริติ ไม่เคยเข้ามา เคยไปแต่สวนเบญอะไรนะ สิริ ตรงแถวๆสุขุมวิทอะ ก็เข้ามาด้านในแล้วนะ 6 โมงกว่าแล้ว มืดแล้ว ถ่ายก็คงไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่ นี่ก็ถ่ายมุมด้านในให้ดูนิดๆหน่อยๆ แล้วเดี๋ยวก็น่าจะ พอแล้วแหละ นี่ก็สวยอยู่นะ สวยมาก แต่ถ้ามาตอนกลางวันก็คงจะแบบ อาจจะสวยกว่านี้เพราะเห็นต้นไม้น่าจะดีกว่านี้ นี่มันมืดแล้วแหละ ก็ใกล้จะมืดแล้วนะ คลิปมาสะพานเขียวครั้งแรกก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ข้างล่าง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย